สวัสดีค่ะมาพบกับสาวน้อยบ้านนาค่ะวันนี้น่ะ ก็จะพาทุกคนน่ะ ไปขุดหน่อไม้กันค่ะ ทุกคนเห็นข้างหลังใช่ไหมคะ นั่นก็คือหน่อไม้กันค่ะ เราจะมีว่า อะไรนะ ฮะ อุปกรณ์ค่ะนี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะมีเสียมแล้วจากนั้น ก็เข่งค่ะ เราไปกันเลย ระหว่างทางมาเราก็มาพบกับกล้วยสุกค่ะ นี่ก็คือกล้วยสุกนะคะ แต่ว่านกมันมาจิกกินหมดเลยเศร้าจังเลย เรามาเจอผลไม้ในป่าค่ะ แต่ว่าไม่ยังดิบอยู่กินไม่ได้เดี๋ยวมันฝาดนะคะ ไปกันเลย